สำหรับวันนี้เรากำลังจะคุยเกี่ยวกับเวฟ 125i ที่เปิดตัวมาเร็วๆนี้ครับ ในปีของ 2022 ถึง 2023 เพราะว่ามันจะเริ่มเหลื่อมๆปีแล้ว เราลองมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง MotoRideFun กันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวสำหรับใครที่ไม่อยากจะดูคลิปนี้นานเนี่ย ผมอยากจะอธิบายให้สั้นๆว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ มันมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกครับคือชุดเฟรม อย่าง2ครับคือเรือนไมล์ อย่าง3ครับคอนโซลหน้าที่เพิ่มเข้ามา อย่าง4ครับเครื่องยนต์ตัวใหม่ อย่าง5ครับโช้คหน้าโช้คหลัง อย่าง6ครับไฟท้ายเป็นใหม่ อย่างที่7คือเรื่องราคา และอย่างที่8คือเรื่องสีสันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลง detail เกี่ยวกับข้อมูลของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้กันบ้างนะครับ สำหรับในเรื่องของชุดเฟรมที่เปลี่ยนไปนะครับเขาจะเพื่อนๆอาจจะมองว่าเอ้ยเรื่องเฟรมเนี่ยมันยังคล้ายคลึงกัน เพราะว่าเขายังเป็นเอกลักษณ์ของตัวเวฟอยู่นั่นเองครับสำหรับเฟรมตัวนี้สิ่งที่เพื่อนๆสังเกตได้นะครับ จะเป็นตรงช่วงเบรกหน้านะครับ ตรงนี้เขาจะยืดให้ดูเต็มมากขึ้น ให้ดูรู้สึกว่ามันมีมิติที่มากขึ้น รูปทรงเนี่ยมีความโค้งมนที่สวยมากขึ้นครับ มีมิติของตัวชุดไฟได้เท่มากขึ้นครับ แล้วก็ในส่วนของชุดข้างอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาจจะสังเกตว่าเอ้ย มันทำได้เรียบเนียนมากขึ้นกว่าตัวเก่า ตัวเก่าจะมีการแบ่งแยกอย่างเห็นชัดเจน แต่ตัวนี้ทำได้เนียนมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของฝาท่อเขาก็เปลี่ยนใหม่เนี่ย ฝาท่อทำให้มีที่ใส่รูน็อตตรงเนี้ยให้เห็นแค่รูเดียวนั่นเองครับ ต่อไปครับคือเรื่องเกี่ยวกับเรือนไมล์ซึ่งตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบอนาล็อกทั้งหมดเนาะ บอกค่าอะไรต่างๆด้วยเข็ม และไฟต่างๆ แต่นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนให้เหมือนกับตัว Wave 110i ปี 2021 นะครับ จะมีดิจิตอลเข้ามา ก็คือตามจริงมันมีก่อนรุ่นนี้แล้วล่ะ ผมเคยเห็นอยู่ของรุ่นเวฟอะผมก็จำไม่ได้ว่ามันรุ่นไหนเวฟ X มั้ง ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ปรับจากอนาล็อกเป็นกึ่งดิจิตอลครับ บอกข้อมูลระยะกิโลผ่านทางดิจิตอลพร้อมเกียร์ด้วยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีการแสดงสถานะเครื่องยนต์อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว การทำงานของเครื่องยนต์ ความเร็ว ไฟสูงไฟต่ำ บอกครบครันเลยครับสำหรับเรือนไมล์ตัวนี้ ต่อไปครับคือคอนโซลหน้าตอนเนี้ยเราเพิ่มซ็อกเก็ตในการเก็บของให้แล้วครับจากตัวก่อน ตัวเก่าจะไม่มีนะครับ ตรงนี้จะมีซ็อกเก็ตสำหรับการเก็บขวดน้ำ เก็บของอเนกประสงค์ตรงคอนโซลทางด้านซ้ายมือครับ และอีกอย่างหนึ่งครับคือเรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์ตัวใหม่สำหรับตอนนี้ Honda เขาก็จะเพิ่มเครื่องยนต์ให้เป็นแบบ Honda Smart Engine เนาะ ซึ่งมันจะเป็นมิตรต่อสภาพแวดล้อมที่มากขึ้นนั่นเอง มีการปรับเปลี่ยนของช่วงชักลูกสูบ และกำลังอัดเขาจะมี piston oil jet ให้นะครับ คือการฉีดน้ำมันเข้าใต้ลูกสูบเนี่ยจะเป็นการลดการสึกหรอของตัวเครื่องยนต์ พร้อมทั้งระบบการตั้งความตึงของโซ่ราวลิ้นโดยอัตโนมัติแบบไฮดรอลิกใหม่ครับ ลดอาการการสะบัดของเครื่องยนต์ เพิ่มความนิ่งของเครื่องยนต์สำหรับตอนนี้เขาก็จะเปลี่ยนขนาดลูกสูบ 52.4 มิลลิเมตร ชัก 57.9 มิลลิเมตร เป็นขนาดลูกสูบ 50 มิลลิเมตร ขนาดช่วงชัก 63.1 มิลลิเมตรครับ ลดขนาดลูกสูบเพิ่มช่วงชักแทนครับ และกำลังอัดก็จะเปลี่ยนจาก 9.3 ต่อ 1 เป็น 10.1 ต่อ 1 นั่นเอง แต่เครื่องยนต์ตัวนี้ยังเป็น 4 เกียร์เหมือนเดิมครับ แต่ยังมีพื้นฐานที่คล้ายๆกับตัวกอม 125 โช้คหน้าและโช้คหลังนะครับ ได้มีการเพิ่มระยะทั้งโช้คหน้าและโช้คหลังให้ทรงตัวได้ดีมากขึ้น ซับแรงกระแทกได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่จากไฟหลอดนะครับ รอบนี้เราเป็น LED แบบเต็มตัวเลย มีรูปทรงแบบใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น แต่ไฟเลี้ยวก็ยังเป็นหลอดเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของทางด้านราคานะครับ ในปีของ 2021 และ 2022-23 เนี่ย เขาจะมีแบ่งเป็น 2 รุ่นด้วยกันคือ รุ่นซี่ลวดและรุ่นล้อแม็ก ซึ่งซี่ลวดล้อแม็กเนี่ยราคาของทั้ง 2 รุ่นเนี่ยต่างปีเนี่ยของปี 21 และ 22 เนี่ยต่างกัน 500 บาทเท่านั้นครับ ซึ่งราคาตัวล้อซี่ลวดปี 2021 จะอยู่ที่ 53,800 บาท ปี 2022 จะอยู่ที่ 54,300 บาท และตัวล้อแม็กนะครับ ปี 2021 จะอยู่ที่ 56,000 บาท และตัวปี 2022 จะอยู่ที่ 56,500 บาทครับ แล้วก็สำหรับราคาที่แตกต่างในรุ่นของล้อซี่ลวดและล้อแม็กนะครับ จะแตกต่างกันอยู่ที่ 2,200 บาทนั่นเอง สีที่มีให้นะครับ ในปีของ 2021 ในส่วนของซี่ลวดนะครับ จะมีเป็นสีแดง สีน้ำเงิน สีดำ ส่วนทางด้าน 2022 ของซี่ลวดนะครับ จะเป็นสีดำ แดงดำ น้ำเงินดำ น้ำเงินดำครับ และในส่วนของล้อแม็ก ทางด้านปี 2021 จะมีเป็นสีเทา สีน้ำเงินแดง สีดำแดง และปี 2022 จะมีเป็น แดงเทา เทาน้ำเงิน ขาวแดง ดำเทา ตอนนี้ผมขออภัยด้วยนะครับที่สีมีมาให้ดูไม่ครบเพราะว่าผมหาภาพไม่เจอนะ และนี่ก็คือสิ่งที่แตกต่างจากปีของ 2021 สู่ปี 2022 ครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆเห็นว่าเอ้ยมันมีการปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบต่างๆ อะไรประมาณนี้ ผมหาข้อมูลเพื่อที่จะให้เพื่อนเนี่ยได้เรียบเรียงแล้วก็ได้ดูได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับในรุ่นตัวใหม่เนี่ย และสำหรับคนที่เคยขี่รุ่นนี้นะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย และในส่วนของเรื่องอื่นเนี่ยมันยังเหมือนเดิมอยู่เนาะ เพราะว่าเวฟ 125i เนี่ยก็จะมีขนาดใต้เบาะที่กว้างครับอยู่ที่ 17 ลิตร แล้วก็สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้แค่บางรุ่น ถังน้ำมันเนี่ยมีความจุอยู่ที่ 5.4 ลิตรครับ สวิตช์กุญแจยังเป็นแบบ shutter key ครับ รวมทุกอย่างในจุดเดียว แล้วก็มีแถบแม่เหล็กให้ล็อก อัตราการกินน้ำมันเนี่ยประหยัดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 71.4 กิโลเมตรต่อลิตร น้ำหนักโดยรวมเนี่ยของรวมทั้งของเหลวทุกอย่างน้ำมันเต็มถังเนี่ยอยู่ที่ 106 กิโลกรัม ล้อหน้าล้อหลังยังมีขนาดเท่าเดิมครับ ล้อหน้า 70/90 ขอบ 17 ล้อหลังนะครับ 80/90 ขอบ 17 ยางเป็นของ V-Rubber นั่นเองครับ โอเค ก็จะเสร็จแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับในรุ่นของ Wave 125i ปี 22-23 แตกต่างจากปี 2021 อย่างไร เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ และถ้าหากใครอยากให้คลิปเราเนี่ยได้ทำต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้อีก ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราผ่านทางการซื้อสินค้าจากช่องของเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้อย่างแน่นอน และเจอกันต่อไปในคลิปหน้า ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง MotoRideFun ครับ แค่บิดชีวิตก็สนุก แล้วเจอกันต่อไปครับ สวัสดีครับ